ในขณะที่เศรษฐกิจโลกเนี่ยครับเขาคาดการณ์กันว่าทางด้านยุโรปทางด้านอเมริกาเนี่ยมันจะมีภาวะฝืดๆนะแต่ว่าในขณะที่ตลาดเอเชียโดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยยังโตอยู่เพราะฉะนั้นธุรกิจที่
ค่ะ
ส่งออกเนี่ยเราควรจะต้องมามองตลาดในเอเชียมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนึ่งประเทศที่น่าสนใจคือกัมพูชาครับเศรษฐกิจภาพรวมของกัมพูชาเนี่ยโตขึ้นถึงปีละร้อยละ7ถึงร้อยละ8ต่อเนื่องเลยนะครับแล้วรัฐบาลกัมพูชาเขาเองเนี่ยมีมาตรการในการดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างชาติฮะทำให้ประธานกรรมการหอการค้าไทยก็บอกว่ากัมพูชานี่แหละคือโอกาสที่ดีของนักลงทุนไทยอยากจะแนะนำให้ขยายการลงทุนในตลาดกัมพูชาให้เพิ่มมูลค่ามากขึ้น คุณสนั่นอังอุบลกุลครับประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยหลังจากเป็นประธานในงานสัมมนา Future Direction of Trade and Investment Opportunities in Cambodia 2023 เนื่องในโอกาสการประชุมใหญ่สามัญสภาธุรกิจไทยกัมพูชาประจำปี 2566 โดยบอกว่ากัมพูชาเป็นตลาดที่เติบโตสูงนะครับ GDP เขาเฉลี่ยโตปีละร้อยละ 7-8 ต่อเนื่องเลยนะ ซึ่งมันก็เป็นผลมาจากการเร่งรัดพัฒนาเศรษฐกิจของรัฐบาลกัมพูชาแล้วก็การเปิดรับนักลงทุนจากต่างชาติให้มาใช้กัมพูชาเป็นฐานการผลิตเพื่อส่งออกรวมถึงเขากำลังเร่งพัฒนาภาคการท่องเที่ยวและภาคการเกษตรด้วย ไทยเรานอกจากจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็เป็นประเทศคู่ค้าที่สำคัญเรามีความร่วมมือและการลงทุนในกัมพูชามากขึ้นอย่างปี 2565 เนี่ยนะการค้าระหว่าง2ประเทศมีมูลค่ารวมอยู่ที่ 340,721 ล้านบาทในจำนวนนี้เป็นการค้าชายแดนถึง 180,000 ล้านบาทปรับตัวเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าถึงร้อยละ17และคาดว่าตัวเลขก็จะโตต่อเนื่องเรื่อยๆด้วยนะครับเพราะว่าคนกัมพูชาเนี่ยเขานิยมใช้สินค้าไทยเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ละครซอฟต์พาวเวอร์พวกนี้ของไทยก็เป็นที่ชื่นชมของคนดูชาวกัมพูชาเพราะฉะนั้นถือได้ว่าสินค้าไทยเนี่ยจริงๆได้เปรียบมากกว่าสินค้าประเทศอื่นในตลาดกัมพูชานะ แล้วที่ผ่านมาทางแบรนด์อาหารแล้วก็ธุรกิจค้าปลีกของไทยก็เข้าไปลงทุนในกัมพูชาก็ปรากฏว่าประสบผลสำเร็จดีได้รับความนิยมฮะ นอกจากนี้ยังมีอุตสาหกรรมการผลิตกลุ่มเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มแล้วก็รองเท้าถือเป็นกลุ่มธุรกิจที่โดดเด่นมากเป็นพิเศษแล้วก็จะยังเติบโตไปได้เรื่อยๆรวมทั้งปัจจุบันชาวกัมพูชาเองก็มีสถานะทางเศรษฐกิจกำลังซื้อสูงขึ้นเลยทำให้ไลฟ์สไตล์ของเขาก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยจึงมองว่านี่แหละเป็นโอกาสของนักลงทุนไทยที่จะเข้าไปขยายการลงทุนในกัมพูชามากขึ้น และปัจจุบันนี้กัมพูชาก็ออกกฎหมายใหม่ๆที่สำคัญมีส่วนช่วยสนับสนุนในการทำธุรกิจระหว่าง2ประเทศคาดว่าปีนี้มูลค่าการค้าระหว่างไทยกัมพูชาจะเติบโตไม่ต่ำกว่าร้อยละ10ครับ